น,น,นี่เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับนี่เรามาดูนะครับนี่มอเตอร์ไซค์เราได้ไปแล้วในราคาส5งพันารอบอย่าง5สปาร์คเนาะใช่ไหมอืมพูดเบาเพลสรุ่นไฟนี้นะครับอย่างสวยนี่ครับนี่มีหน่อยนนี้เราไม่เอานะครับเราถอดออกหมดเราจะเอาเครื่องนะครับที่เราจะเอาไปนะครับมีการเชื่อมนิดหน่อยไม่เป็นไรสวัสดีครับ พบกับคูใหม่สตูดิโอนะครับวันนี้เราจะไปดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับซากซากเศษร,รถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านนะครับว่าเราจะเอามาทํารถโกคาร์ดของเรานะครับเ่งรับซื้อโครม,มานานแล้วนะครับเรายังไม่ได้เรียกอ,อะไรยังไม่ได้หาเครื่องใส่นะครับนี่ก็คือคันนี้นครับนี่คันนี้ เราจะไปหาเครื่องมาลงนะครับเครื่องมาลงใส่อย่างนี้ตรงนี้นะครับแลถังน้ำมันไว้ข้างบนต้องมาหารถที่มันเป็นซากๆนะครับได้มานะครับมาดูกันจัดไปซื้อแล้วยังไม่จ่ตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์งก่อน <laughs> นี่นะครับ ยมาห้าสปาร์กนายเพื่ตรงนะครับ,คร,บครับผมอานี่ครับโดนโดนไปนะครับ <c oughs> บอกแล้วมาถึงต้องโดนนะครับนี่โดนแล้วครับครับโดนโชค <c oughs> โดนโชคอ่ะโ,โชค,โ,โ,ชคโ,โชคหน่อยเนี่เดี๋ยวไปใส่ดีทีร้อยนะครับนี่เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับนี่เรามาดูนะครับนี่มอเตอร์ไซค์เราได้ไปแล้วในราคา2,500บาท อย่าง5สปาร์คเนาะใช่ไหมอืมพูดเบาเพื่อรุ่นไฟนี้นะครับอย่างสวยนี่ครับนี่มีหน่อยอันน,นี้เราไม่เอานะครับเราถอดออกหมดเราจะเอาเครื่องนะครับที่เราจะเอาไปนะครับมีการเชื่อมนิดหน่อยไม่ไรู้อะไรชุดไฟที่นีนน้คือได้หมดเนาะไม่ใช่มันกล่องนี้คงมันเป็นไม่ขึ้นไม่จังเได้ไห้กล่องเนี่ยเครื่ <c oughs> งองสตาร์ทครับต้องเอาไปถอดทำนิดหน่อยนะครับ ไม่ซีเรียสก็เชื่อมอ <laughs> แต่เราาถอดได้ไงอันนี้ได้นี่ร้อยหนึ่งโอเคบแล้วเดี๋ยวไปดูตอนที่เราเอาขึ้นรถแล้วก็เอาลงไปครับชิปแรกก็จะประมาณนี้นะครับดูรถเฉยๆนะ <laughs> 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 ไหลลื่นเลยลื่นเสร็จแล้วครับเอากลับบ้านครับเรีย <laughs> บร้อย จับยกช่วงแรกนี่นะครับือไปไหมนะหนสองวางนิ้วอ่ ยังคงเลยเฮียเรียบร้อยเรียบร้อยไปได็โมยนะครับซื้อซื้อหน้านี้เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเกียบมาเลยกระป๋องให้ขุดบัวหน้าโรงเรียนไปหน่อยไม่ไหลหรอกอ่ะ ปิดฟ้าเลยครับใสนน่แล้ว่ขาเงินจังไงวขายอยู่นี่ <c oughs> นสองอัว <c oughs> พี่เหรอหมูเหมือนกันเออเป็นรูข้างนนนรูบนระูเออผิดได้ไงวะนี่ก็ <c oughs> <c oughs> เป็นมี ủa là chút cái <laughs> lồng này chút cái lồng này chút cái lói này chút ดูครับนี่ดูสภาพที่บ้านอีกรอบหนึ่งจะเอาเครื่องนี้นะครับใส่ขนน้นเดี๋ยววันนี้เราจะถอดถอดเลยนะครับยังไม่สตาร์ทถอดออกเลยถอดเอาเครื่องเอาชุดไฟอ,ออก